ขึ้นคานบนแล้วนะครับ
เอาไม่ไม่ทำนั่นแหละนะต้องของมันเจ้าข้ามไหนเสือ
ช่างพงก็
เออนั่นคิดอะไร
จะตีไม้ทะแยงครับตีล็อกไว้เนาะไม่ให้มันล้ม
ตีล็อกไว้ก่อนแล้วให้เตะตีนครับ เจ้าพักเป็นไง รถปูนเข้ามา
รถปูนใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้ เอาโน่นโน่ เอามาหาทางไอ้พงก่อนก็ได้เนี่ยมีบันไดเนี่ย เอามาพี่ก่อนมีบันได
เอาขึ้นเลย เลยได้ผมไปกายเลย
ผ่านเลยผ่านเลย
กายเลยแล้วก็ใส่ไม้แปรเลย
โอ้ได้การมาเนี่ย
เอาบันไดมันใส่กลางนั่งหนัก บันไดใส่หนักไหม
เด้อต้องต้องจับเด้อจับระดับเด้อ ยังมันหนักกูบ่สบายเฮ้ย ยุบวันนี้ไหม
เอาระดับน้ำมาหน่อยดิ
ระดับน้ำระดับน้ำ
เดี๋ยวแต่ว่าเขาจะเอาค้อนไปทางไหน ค้อนไปทางไหน
เอาที่ยื่นยื่นออกไปเท่าไหร่เต้
ยื่นออกไปทางไหน
ก้อนไปตัวบอก
ตีนตีน
เก็บกระตั้งน้ำไหมเอาตีนเนี่ย
เอาลงลงว่าหาตรงกลาง ไปกลางเสา ไปกลางเสาอ่าไปนั่นแหละของว่าตรงกลาง กลาง เอาเอาเอาตำเอาตำท่านกัปตันยื้อได้เจ้าตอกยึดเทิง
สั่นว่าไม่
เอาเอาค้อนไปหลายทำไหนนี่ เอาเลยไปเท่าไหร่ครับ เอาค้อนไปหลายไปไหน ทำนี่บอก
เส้นตัวนั้น
สามสิบสองเส้น
กันหน้าหลัง
เออ ยังมาที่นี่
ตลับเมตรอีก นู่นตลับเมตรอีกอันนึงเลย เดี๋ยวตลับเมตรนะ ใช่ไม่ใช่ ลง ไอ้ลงเอาดึงได้นะ
สองเส้นหรือเปล่า สามสิบแปด
เอาเลยข้างหน้าหลายเลย เอาไปที่
สี่สิบสี่สิบอ่ะเอาเลขกลมๆ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะตอนนี้ หน่อยมุงหลังคาก็อยู่ได้แล้วตอนนี้
มันไปพุ่นไปห้องกันอยู่พุ่นมันมาได้พุ่นอ่ะ ไปไปไปขึ้นหมดเครื่องบินกันเด้อ ไปไปได้การแก่งกัน
ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่
เออไป เออ หลังคากับว่ามีแล้วมันเสียแรง
แลนเขารถแลนเขารถ แจ๋ว
เออคนที่ตอบคักหัว ไงครับตา ครับไปตกต่ำหรอกครับ ลุงพลว่า
ผมมีบ้านตกต่ำ
แม่แค่
เวลาตกไปเจ้าเนี่ยเวลา
แต่สิเข้าอยู่ตามนึกขอตั้งสั้น ทางห้องแล้วอยู่สูงแล้วถ้าจะบอกให้เราเท่ายังก่อนถ้าจะบอกให้เราตามขึ้นเท่าหลายคน
เออ ไปรับไปแล้วยุต่ำ
ว่าชอบบอกมันก็คักแต่ว่า
สามโมงอายุสูงแล้ว
ทางห้องอยู่สูงแล้ว
เราไม่มีวันตกต่ำแน่นอน
เราอยู่ต่ำมันจะถึง
ตกสูงว่ะตกสูงว่ะ
ตกแล้วไปเจ้าเนี่ย
ทางไหนนู้
มีพ่อมีพ่อน่ะมันแกบอก
เดี๋ยวก็ดึงมาตัว เดี๋ยวจะขันสุนัขเอาก็ได้
อ่า จังเตะเอา
เช้าไหนอาทิตย์เช้าไปพุ่นบน
เสามันบีดมันเป็นหนัก
อ่าเดี๋ยวไปขันสุนัขเอาก็ได้
เออวิศวะ
ซี่ซี่
อ่าไหนมันมาอยู่เนี่ยอาทิตย์หมุนมาอยู่ ล็อกหัวท้ายป่ะ หัวท้ายหัวท้าย
นั่งร้านอยู่นี่เหรอ
ระวังระปูเด้อลุง
ไม่ที่มันพาคุณคุมมาแล้ว
โอ้ ตกตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมาแบบนี้ตกร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวเราจะ
ใส่ได้หลายมันงานอยู่แล้วต้องปัดทีละคูเลย
งานปูนเราก็เดี๋ยวชะลอเนาะถ้าฝนมา
โอ้เขาจะบอกรถปูนมันมามันเป็นนั่นนี่
เอาเทเลยเดี๋ยว
จริงๆอ่ะ มันต้องมีผ้าใบเวลาเทปูนปุ๊บแล้วเอาผ้าใบปูหน้าฝนตกไม่เป็นไร นี่เราไม่มีปัญหาคือผ้าใบนี่แหละเราจะแก้ยังไง สังกะสีบ่ ภาคกลางเราสังกะสีบ้างสโลปเอียงบ้างสิเหรอ
อืม
หรือไม่ก็เห็นเอียงไปฝั่งนู้นก็ได้
ย่านได้เอาไอ้ศาสตร์แอดชิดอยู่เด้อมากันน้ำอ่ะ
ผมเทียบ
ศาสตร์ยางศาสตร์ยาง ศาสตร์ยางศาสตร์ยาง โอ้โหยุ่งเอาไหมน่ะ
ก็เตรียมเตรียมหาที่หลบฝนกันนะคะ
รถไถเปิดฝาเครื่องไว้เด้อ รถไถอ่ะรถไถ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังล้างเครื่องได้
ที่เขาเอารถไถไปก่อน มารถไถก่อน เอาล้างไปล้างตู้ตัวไหนไป
ดูตัวนา ดูนาดูนาดูนาออกมาดูนาป่ะ
ลุงพันเจอกันเจอกันขับรถดีๆ ลุงจิมด้วยอย่าให้ใครแซงเด้อ ไปธุระไปธุระ โอ้ยมาตกดอก พี่ล้อมฝากกล้องพี่ชัยหน่อยไปถอยรถลุงพัน กล้องแอดชัย อ้าวโอ้ยปิดก้นกันไว้ยังไงเนาะเนี่ย ถ่ายคลิปป้า